ทรงถักทอก่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรงรู้ว่าในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะยังถึง
พี่น้องสงฆ์ที่รัก วันนี้เราได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าสองบท บทแรก เป็นหนังสือปัญญาจารย์ ซึ่งได้พูดถึงว่า ทุกสิ่งนั้นอนิจจัง ก็เป็นการเตือน พวกเราทุกคน ว่าการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราอย่ายึดติด กับ ทรัพย์สมบัติ ข้าวของเงินทอง กับอำนาจ กับชื่อเสียง เกียรติยศ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นั้น เป็นเพียงหัวโขน เป็นเพียงอุปกรณ์ แต่บางครั้งเราอาจจะทำให้มันเป็นอุปสรรค ต่อชีวิตสงฆ์ของเรา บทอ่านที่สองนั้นเป็นบทอ่านจาก พระวรสารนักบุญมาระโก ซึ่งได้พูดถึงการที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้แต่งตั้ง อัครสาวก12องค์ให้อยู่กับพระองค์ บทอ่านที่สองนี้ ต้องการที่จะบอกว่าประการแรก พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการที่จะ ทำงานร่วมกับมนุษย์ แม้ว่าพระองค์จะเป็นพระเป็นเจ้าก็จริง พระองค์มีอำนาจพระองค์มีอิทธิฤทธิ์ พระองค์จะทำงานคนเดียวให้ประสบความสำเร็จก็ได้ พระองค์จะเสก พระองค์สร้างอะไรต่างๆโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เองก็ได้ แต่ว่า พระองค์กลับเลือก ที่จะทำงาน กับมนุษย์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเลือกที่จะทำงานกับพวกเราแต่ละคน และในทางกลับกันนั้นพระองค์ก็ต้องการให้เราทำงานกับพระองค์ พระองค์ต้องการทำงานกับเราและพระองค์ก็ต้องการให้เราทำงานกับพระองค์ อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เริ่มพันธกิจและพระองค์ทำพันธกิจของพระองค์ ตลอดระยะเวลา3 ปี แต่พระองค์ก็ต้องการที่จะ ให้อัครสาวกและให้พวกเราด้วยได้สานต่อพันธกิจของพระองค์ ในแมทธิวบทที่28ข้อที่19ถึงข้อที่20เราก็จะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้บอกว่า ท่านทั้งหลาย จงไปสั่งสอนนานาชาติ ให้มาเป็นศิษย์ของเรา โปรดศีลล้างบาปเขา ในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิต และพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราอยู่กับพระศาสนจักรของพระองค์ ตลอดไป นั่นแสดงให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้ เสด็จขึ้นสวรรค์แล้วพระองค์บอกว่า พวกเองจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะไม่ใช่ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ยังอยู่กับพวกเรา พระองค์ไม่ปล่อยให้เราเป็นกำพร้า พระองค์ไม่ปล่อยให้พวกเราเดินตามยถากรรม แต่เราต้องตระหนักอยู่เสมอว่าพระองค์ต้องการทำงานกับเรา และพระองค์ก็ต้องการให้เราทำงานกับพระองค์ด้วย ตอนนี้เรามาพิจารณาไตร่ตรองดูพระวรสาร ซึ่ง โดยนักบุญมาระโก บทที่3ข้อที่13ถึงข้อที่19พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้เลือก อัครสาวก12คน ให้อยู่กับพระองค์ อันนี้น่าจะ สามารถไตร่ตรองว่านี้เป็นวิธีทำงานขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า หรือเราสามารถที่จะบอกว่าอันนี้เป็นภาวะผู้นำแบบพระเยซูคริสต์เจ้าก็ได้ ประการแรกก็คือว่าก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเลือกอัครสาวก12องค์ซึ่งเป็นผู้ร่วมงานของพระองค์เนี่ย พระเยซูคริสต์เจ้าทำอะไร พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขา พี่น้องสงฆ์ที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขาหมายถึงอะไร หมายถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จขึ้นไป เพื่อที่จะทรงใกล้ชิดกับพระบิดาเจ้า เพื่อที่จะอธิษฐานภาวนา เพื่อที่จะรู้ น้ำพระทัย ของพระบิดาเจ้า มีหลายประเด็นเลยนะหนึ่งเพื่อที่จะอธิษฐานภาวนา นั่นแสดงว่าก่อนที่พระองค์จะเริ่มพันธกิจที่สำคัญนั้น พระองค์เริ่มที่การภาวนา พระองค์เริ่มที่การถวายบูชามิสา พระองค์เริ่มที่การที่ รู้น้ำพระทัยของพระบิดาเจ้า นั่นก็หมายความว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการที่จะบอกว่า นี่นะเวลาที่จะทำพันธกิจอะไรเนี่ยนะ ต้อง God Center ต้องพระเป็นเจ้าเป็นจุดศูนย์กลาง ต้องพระเป็นเจ้าเป็นจุดหมาย เพราะฉะนั้นเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ปฏิบัติอะไรเราจะสังเกตเห็นว่า พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์เน้น การกระทำทุกอย่างไม่ใช่เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงของพระองค์ แต่พระองค์เน้น เพื่อ อัตเดอีกลอริอัม เพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้า เพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้า เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่เคยพลาดเพราะว่าพระองค์เน้นพระสิริมงคลของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สงฆ์ที่รัก ถ้าเราสงฆ์ นะเราเริ่มต้น งานทุกอย่างโดยการที่เรา พยายามที่จะรู้ น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าแล้วเราเดินตามสิ่งนั้น เราจะไม่หลงทาง เมื่อเร็วๆนี้เราก็ได้เห็นมีเมสเสจ ส่งทางไลน์ นะบอกว่า พระอัครสังฆราชใหม่ป้ายแดงของอัครสังฆมณฑลท่าแร่ จะนำเงิน ในพิธีบวชของท่านเองมาตั้งเป็นกองทุนพัฒนาอัครสังฆมณฑลของท่าน เงินถวายในพิธีบวช ก็คือเงินที่เขาต้องการให้พระสังฆราช ก็ถือว่าเป็นเงินส่วนตัวก็ได้ แต่ว่าพระสังฆราชวีระเดชใจเสรีนั้นจะนำเงินส่วนนี้มาตั้งเป็นกองทุนพัฒนาสังฆมณฑล พวกเราหลายคนที่ทราบเรื่องนี้เราก็รู้สึกชื่นชม เราก็รู้สึกว่า ไอ้อัตเดอีกอริอัมเนี่ยมันของแท้เว้ย มันใช่เลยถ้าทำอย่างนี้ แต่หลายคนก็พูดต่อไปว่าเฮ้ยอย่าอัตเดอีกอริอัมเฉพาะช่วงโปรโมชั่นนะ ช่วงเป็นสังฆราชใหม่ ช่วงกำลังไฟแรง จะอัตเดอีกอริอัม แต่ว่าพอผ่านไปผ่านไปปรากฏว่าไม่ได้ยึดน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าแล้วไปยึดน้ำใจของตัวเองมันจะกลายเป็นอัตเมอีกอริอัม ซึ่งตอนนั้นแหละ มันจะไม่ใช่แล้ว นี่ครับพี่น้องสงฆ์ที่รักประการแรกก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าขึ้นไปบนภูเขา เพื่อที่จะทราบ น้ำพระทัยขององค์ พระผู้เป็นเจ้าพระบิดา และก็เพื่อที่จะ รับพลังในการที่จะทำหน้าที่ของพระองค์ ประการที่สองเมื่อพระองค์ทรงภาวนาแล้ว พระองค์ได้ใกล้ชิดกับพระบิดาแล้วพระองค์รู้น้ำพระทัยของพระบิดาแล้ว ที่สุด พระองค์ก็เรียกบุคคลที่พระองค์ต้องการมาพบ หมายความว่ายังไง เรียกบุคคลที่พระองค์ต้องการให้มาพบ หมายถึงพระองค์ เริ่มงานโดยการสร้างทีม และก็ ทำงานเป็นทีมด้วยนะ สร้างทีมงานแล้วก็ทำงานเป็นทีม ไม่ใช่สร้างทีมงาน เพื่อให้มันเท่เพื่อให้มันดูดี แต่เวลาทำงานแล้วไม่ได้ทำงานเป็นทีมอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะได้สังเกตเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ ทำงานเป็นทีม พระองค์สร้างทีมงาน ก็อยาก สะท้อนถึงชีวิตของพี่น้อง สงฆ์ทั้งหลายนะครับ นะเราอยู่ในสังฆมณฑลนครราชสีมา และเราก็ถูกมอบหมายให้ไปอยู่ตามวัดตามโรงเรียน ถ้าเราสามารถที่จะ ทำงาน โดยสร้างทีม มันจะเกิดความยั่งยืน ในการทำอะไรก็แล้วแต่ สุภาษิตของแอฟริกันบทหนึ่งบอกว่า If you want to go fast, go alone, but if you want to go far, go together. ถ้าคุณอยากไปเร็วไปไวเชิญไปคนเดียว แต่ถ้าคุณอยากไปไกล ให้ไปด้วยกัน เพราะอะไรเพราะว่าการทำงานเป็นทีมนั้น มันมีตัวตายตัวแทน มันมีพลัง ความสำเร็จใดจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นจากทีมงาน คุณพ่อจะประทับใจทุกครั้งนะเวลาที่เราดูฟุตบอลนะ กองหน้ามันยิงได้ แต่ว่าก่อนที่กองหน้ามันจะยิงได้เนี่ยมันต้องมีกองหลังมันต้องมีกองกลางส่งให้ เขาเรียกว่า assist ส่งให้ปุ๊บมันยิงพอมันยิงเข้าปุ๊บเนี่ยนะมันจะชี้ไปที่คนที่ส่งให้ มันไม่ได้ชี้ที่ตัวเองว่าเฮ้ยกูยิงได้นะกูเก่งนะไม่ใช่ มันจะชี้ไปที่คนที่ยิงให้แล้วมันจะเข้าไปกอด มันบอกว่าเป็นผลงานของลือ หรือส่งให้อ้วแค่เขี่ยนิดหน่อยมันก็เข้าแล้ว เพราะฉะนั้นสปิริตในทีม จะเข้มแข็ง และมันจะเกิดความรักความสามัคคี และทุกครั้งที่เราได้ยิน เวลาที่ทีมประสบความสำเร็จเขาจะไปฟุตบอลนะจะไปสัมภาษณ์ดาวซันโวคุณรู้สึกยังไง คนที่มันเป็นมืออาชีพมันจะบอกว่าอันนี้ มันเป็นความสำเร็จของทีม ไม่ใช่ความสำเร็จของผม เป็นความสำเร็จของทีมเป็นผลงานของทีม นี่พี่น้องสงฆ์ที่รัก เพราะนั้นการที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ เลือกอัครสาวก ก็คือพระองค์ต้องการที่จะบอกว่าการทำงานเป็นทีมนั้นมีความสำคัญ การทำงานเป็นทีมนั้น มีความสำคัญ และมันจะทำให้งานนั้นมันยั่งยืน สมมติว่าคุณพ่อทำงานที่วัด คุณพ่อมีทีม คุณพ่อย้ายเสร็จ ทีมของคุณพ่อยังอยู่ งานนั้นก็สานต่อ ถามว่าทีม เวลาที่เราลงไปสู่สัปบุรุษ อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ เช่น ทีมของ BEC ทีมของวิถีชุมชนวัด ที่ วิถีชุมชนวัดเนี่ยนะถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมาก วิถีชุมชนวัดเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย พระศาสนาจักรเริ่มแรกที่กรุงเยรูซาเล็ม หลังจากที่รับพระจิตเจ้าแล้วข้าสาวกออกไปเทศสอน มีคนรับศีลรับบาปวันนั้น 3,000 คน แต่ว่าก็ยังเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ ชนกลุ่มน้อยท่ามกลางชนกลุ่มใหญ่ที่เป็นชาวยิวถูกรังแกข่มเหง แต่ว่าด้วยความเป็นทีมของเขา ด้วยความแกร่งของการที่อยู่รวมกัน เขาก็สามารถที่จะ อยู่รอด แล้วก็ขยายผลออกไป ยิ่งมีการเบียดเบียนเท่าไหร่ ยิ่งมีคนตายเท่าไหร่ เลือดมรณสักขีคือปุ๋ยชั้นดีของพระศาสนาจักร เพราะฉะนั้น พี่น้องสงฆ์ที่รักที่เคารพทุกท่าน เรื่องทีมนะครับ นอกจากเราทำงานเป็นทีมแล้ว เราก็ต้องไป สร้างทีมให้กับสัตบุรุษ ตามหมู่บ้านตามโรงเรียน สร้างทีมครูให้แข็งแกร่ง สร้างทีมชาวบ้านให้แข็งแกร่ง ทีม BEC นะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นคุ้ม เขาดูแลกัน เราก็ไปเป็นกำลังใจให้เขานะครับ ประการต่อมาคืออะไร ประการต่อมาก็คือ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มอบอำนาจ มอบอำนาจ การทำงานที่จะประสบความสำเร็จก็คือให้หน้าที่แล้วก็ให้อำนาจด้วย ถ้าไม่ให้หน้าถ้าให้แค่หน้าที่ไม่ให้อำนาจก็เหมือนกับยักษ์ไม่มีกระบอง เหมือนกับ เสือกระดาษ แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาที่เราเป็นพระสงฆ์เนี่ยเราก็มีอำนาจ ในฐานะที่เราเป็นสงฆ์เป็นประกาศก เป็นกษัตริย์ เรามีอำนาจ แต่ว่าอำนาจนั้นเป็นดาบสองคม อำนาจเป็นดาบสองคม สามก๊กบอกว่า อำนาจคือสิ่งที่บั่นทอนความดีได้เร็วที่สุด ถ้าใช้ไม่เป็น แล้วก็ถ้าใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอำนาจนั้นจะนำมาซึ่งความอัปยศอดสู อำนาจนั้นจะนำมาซึ่งความวิกฤตศรัทธา มีนักการเมืองคนหนึ่ง เขาได้ไตร่ตรอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ แล้วเขาก็เห็นว่าโอ้โห นอกจากในแวดวงทางการเมืองแล้วแวดวงในพระศาสนาจักรของเขา ก็มีการใช้อำนาจ ในทางที่แสวงหาผลประโยชน์ เขาเลยเขียนจดหมายถึงสภาพระสังฆราชเลย เขาเขียนว่า power tends to corrupt. Absolute power corrupt absolutely. The great man always turn to bad man. ก็สรุปง่ายๆก็คือว่า คนที่มีอำนาจถ้าไม่มีคุณธรรม ก็มีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจนั้นในการคอร์รัป ในการ คอร์รัปชัน ในการทุจริต แล้วก็ยิ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ ก็โกงแบบเบ็ดเสร็จเท่านั้น และคนที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นคนเลว เขาว่าอย่างนั้น อันนั้นก็คือเขาไตร่ตรองเห็นประสบการณ์แล้วเขาก็มาเขียนแล้วเขาก็เตือน เพราะนั้นพี่น้องสงฆ์ที่รักเราในฐานะที่เป็นสงฆ์เราก็มีอำนาจนะพอเราบวชปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะจากเณรเนี่ยเราก็เป็นคนที่มีอำนาจนะไปอยู่ตามวัด นะไปอยู่ตามโรงเรียนนะ สัปบุรุษก็บอกคุณพ่อครับคุณพ่อขาครูก็บอกคุณพ่อครับคุณพ่อขา นะเราสั่งอะไรเขาก็ทำตามนั้นแหละ เรามีอำนาจ แต่อำนาจนั้นก็เป็นดาบสองคมตามที่ว่าไปแล้ว เพราะนั้นก็ ให้เราได้ไตร่ตรองว่าในฐานะที่เราเป็นสงฆ์นั้นเราได้ใช้อำนาจของเรา ในทางที่ถูกที่ต้องไหม ถ้าเราใช้อำนาจไม่ถูกไม่ต้อง ในการแสวงหาผลประโยชน์ ในการสนองตัณหาของตัวเราเอง อำนาจนั้นจะเป็นดาบที่กลับมาตัดคอเรา ประการต่อมาเราจะสังเกตเห็นว่าขออนุญาตยาวหน่อยนะ ประการต่อมาเราจะสังเกตเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเลือกอัครสาวก มาจาก คนที่แตกต่างกันโอเค4คนแรกนะมาจากอาชีพชาวประมง แต่ว่า แมทธิวมาจากอาชีพเก็บภาษี ไม่เหมือน ในขณะที่แมทธิวมีอาชีพเก็บภาษีส่งโรมโปรโรม แต่ว่าซีโมนชาตินิยม against โรม ไม่เอาโรม อีกคนหนึ่งเอาโรมอีกคนหนึ่งไม่เอาโรม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นว่าแล้วก็มีคนหนึ่งโทมัสใช่ไหมก็เชื่อยาก แต่ว่า หลายคนที่อยู่ในนั้นน่ะเชื่อง่ายตามเรามาเถิดมาเลย วันนั้นสังเกตเห็นว่าใน กลุ่มอัครสาวกที่พระเยซูเจ้าเลือกเนี่ยนะมาจากหลากหลาย มาจากหลากหลาย เพราะนั้นตรงนี้จะอธิบายยังไงตรงนี้ก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการที่จะใช้ความหลากหลายเนี่ย มาสร้าง กลุ่มที่ เขาเรียกว่าอะไร มีรสชาติ พูดอย่างนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ เช่น ส้มตำอย่างเงี้ย ส้มตำมันมีหลาย มันมีหลายรสใช่ไหมมันมีเค็มมีเปรี้ยวมีหวานมีเผ็ด แต่เวลาที่ไอ้ที่แตกต่างกันเนี่ยมารวมกันแล้วเนี่ย มันนัว มันอร่อย เช่นเดียวกันนะครับเราเนี่ยซึ่งแตกต่างกันไม่มีใครเหมือนกันหรอกนะ แต่ว่าเราทำงานด้วยกันได้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีเป้าหมายเดียวกัน เรามีเป้าหมายเดียวกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีเป้าหมายเดียวกัน เราต่างคนต่างสร้างดาวกันคนละดวง เมื่อนั้น มันจะไม่เกิดความรัก ไม่เกิดความเป็นหนึ่งเดียว แต่ละถ้าเราคิดว่าเรามาเพื่อที่จะสร้างสังฆมณฑล เพื่อที่จะให้สังฆมณฑลของเราเจริญก้าวหน้า ความรักความเป็นหนึ่งเดียวกันมันจะเกิดขึ้น วิธีคิดอาจจะต่าง แต่เป้าหมายเดียวกัน เหมือนร่างกายของเราเนี่ยไม่มีอวัยวะไหนเหมือนกันเลยแม้แต่หูสองข้างยังไม่เหมือนเลยตาสองข้างยังไม่เหมือนกันเลยเวลาที่ผมไปวัด สายตาประกอบแว่นอันนี้เอียงเยอะอันนี้เอียงน้อย แต่ว่าทั้งตาหูจมูกลิ้น แข้งขาเนี่ย รวมกันแล้วเพื่อให้ร่างกายอยู่รอด เช่นเดียวกันพี่น้องสงฆ์ที่รักเราทุกคนไม่เหมือนกันหรอก แต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายเดียวกันเพื่อประโยชน์สังฆมณฑลเพื่อพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าแล้วเราจะไม่ขัดแย้งกันเลย แต่สังเกตไหมเวลาที่มีการขัดแย้งกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีบางคนที่มันไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวม มันทำเพื่อตัวเอง ใช้อำนาจหน้าที่เพื่อตัวเองใช้อำนาจหน้าที่เพื่อชื่อเสียงเกียรติยศตัวเองใช้อำนาจหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ตัวเอง อย่างเนี้ยจะทำให้เกิดความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นทุกครั้ง ที่มีความขัดแย้งเนี่ยไตร่ตรองเลย นะครับเราอย่าเป็นคนหนึ่งที่ไปสร้างความขัดแย้ง นะแต่ว่าความแตกต่างไม่ได้น่าเกลียด ความแตกต่างต่างหากที่จะเป็นจิ๊กซอว์ทำให้เรานั้นสามารถที่จะไปสู่เป้าหมาย เพราะนั้นความรักความเป็นหนึ่งเดียวในอัครสังฆมณฑลในสังฆมณฑลของเราเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีเป้าหมายเดียวกันแม้ว่าเราจะคิดต่างแม้ว่าเราจะไม่เหมือนกันก็ตาม ประการสุดท้าย ยูดาสอิสคาริโอตต่อมายูดาสผู้นี้ได้ทรยศต่อพระองค์ ถามว่าทำไมยูดาสจึงทรยศ วันนั้นพระคุณเจ้าเทศในงานของ ปลงศพคุณแม่ สำริดยิ่งยง บอกว่าเหลืออีกคืนเดียวเองอ่ะ ยูดาสมันน่าจะทนหน่อยเหลืออีกคืนเดียวเอง ยูดาสมันทนไม่ได้ เพราะว่ามันเห็นความสำคัญของเงินน่ะ มากกว่าอย่างอื่น มันต้องการเงินแล้วมันก็ขายพระอาจารย์ เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นคนที่ทรยศ เพราะนั้น พี่น้องสงฆ์ที่เคารพรักทุกท่านนะครับเงิน เป็นทาสที่ดี แต่เป็นนายที่เลว เงินในตัวมันเองไม่ได้เลวนะ แต่มันไม่ดีตรงที่ว่าได้มาอย่างไร และใช้ไปอย่างไร ยูดาสนั้น อยากจะได้เงินจนกระทั่งขายพระอาจารย์ นะครับวิธีการได้มาไม่เหมือน ไม่ถูกต้องไง เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นสงฆ์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าพระองค์เลือกมาเนี่ยนะครับ นะ เงินน่ะมันเป็น อุปกรณ์ แต่ถ้าเราพยายามที่จะได้มา ด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องและใช้ไปด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องเงินจะเป็นอุปสรรค เพราะฉะนั้นให้เราได้ดูตัวอย่างของบรรดาศิษย์ ถูกเลือกมาเหมือนกันแต่ทำไมบางคน นะเป็นนักบุญแต่ทำไมบางคนไปแขวนคอตาย คนที่เป็นนักบุญเพราะว่าเขามุ่งสู่ พระอาณาจักรของพระเจ้า เขามุ่งสู่จุดหมาย เพื่อ พระสิริมงคลของพระเจ้าในขณะที่ยูดาสกลับไปแขวนคอตายเพราะว่าเขามุ่งประโยชน์ส่วนตนโดยเอาเงินเป็นที่ตั้งขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์